หนูจะไปไหนไม่ต้องไปทางนู้นไปดูนกหนุนนก นกมันกินไอ้นั่นหนูอ่ะ นกมันกินไอ้นั่น นกมันกินข้าวเราไปดูกันเนาะ มายายจับ อึบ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 จุ๊บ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 อู้อ้าวหล่นอีกแล้ว หล่นอีกแล้ว อ่ะจะได้ยุดีมีแห้งไป ไปนู่นไปดูนู่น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 ไปข้างหลังบ้านนี่ลูกไป ทางนี้ทางนี้ ดูตาปิดประตูตาแล้วทำประตูไว้ให้แบบว่านกมันจะกินข้าวหนูใช่ไหม น่าอ่ะอ่ะหนูต้องไปไล่นกเข้าใจไหม เออเข้าใจโอเคไหมลูก โอเค อืมเห็นไหม อืมกินข้าว อืม เออนกมันกินข้าวเห็นขี้ตมเมื่อไหร่ที่เพื่อนนี่ เอ๊ะ อืมขี้ตม เออเปี้ยนเปื้อนลูกเปื้อนไม่เอานะ เปื้อนไป โอ้ดูยายทวดทำอะไรดูสิ อืม เด็ด ยายทวด โอ้ยายบีมาเอามาเอาแตงได้แล้วยายบี แตงได้แล้วยายบีเนี่ย เอาเอาสามลูกนะ เอาสามลูกสีเหลืองนะยาย เนี่ยอันนี้ยังไม่อันนี้ก็ยังไม่เอาก็ได้เนี่ยเอาแค่สามลูกพอ ให้ยายบีเอานะคะ บอกยายบีมาลูกยายบี เรียกก่อน ยายบีมาเอาแตงไปไปไปไว้ทำของหวาน ถ้าปิดวันนี้มันจะพอดีปิดสีนั่นเด้อสามหน่วย เพราะว่าอันซุ้มนี่ไว้ก่อนซุ้มนี้มันกำลังเหลือง มันจะกินทีหลังมันจะกินไม่นั่น อือ อ๋อ หนูชอบกินเห็นไหม อ่าไว้ทำของหวานให้แม่แอนให้พ่อบอยกินเนาะนี่สามลูกพอนะคะ เหลือนั้นไว้ค่อยกินนะคะ อย่าให้เครือมันขาดนะคะ เอาแต่ควันมันนะคะ สุกแล้วค่ะเอาบ่มบ่มไว้บ่มไว้เลยจะได้พอดี ไปไปลูกปลาไปดูนกกัน ให้ยายบีปิดเด้อยายบีปิดเด้อนั่นยายบีปิดนะคะฮึด อย่าให้เคียขาดอย่าให้เคียขาดยังวะ เคียมันได้อีก เอาเอาขวนมันนี่นี่นี่เอาตรงเอาตรงนี้ออกนี่นี่ฮักเออ โอเคนั่นแหละยาย นั่นแหละ นั่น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  นั่น ฮะ แต่ยังว่าอย่าให้มันขาดสองมือ มันขาดแล้วเคลียร์มันก็ตายสิคะ เนี่ยมันต่อมานี่เห็นไหมนี่ นี่แหละการปิดบักแตง เออเหยียบเข้าไป ใช้สองมือค่ะ ค่ะแกอยู่ โอ้ก็ตื่นเหมือด <laughs> จ้ะ อ่า นี่แหละนี่แหละกินสามอันนี้ก็พอ เออแล้ววันหลังหุ่นที่ไหนฝุ่นทั้งหลายค่ะ ที่ไหนฝุ่นทั้งหลาย ไปะไปะเราเราเราไปดูนกกันเออไปดูนกกันเถอะปะ นู่นดูนกกันนะ หึ แก่จ้าถ้าคนไม่ไปเด็ดมันมันจะแก่ เนี่ยดูดากมันก็ได้มันตีอยู่นั่นนะ อ่าตาเขาเก็บทำความสะอาดตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็จะฝุ่นโอ้มือขัดหลัง <laughs> โอ้คุณเพชรมือขัดหลังยางคุณอุ้ยรองเท้าหลุดแล้วลูก อุ้ยขอโทษจ้าเอาใส่ใหม่ลูกใส่ใหม่ เอาจับจับ หุ่นมือขัดหลังไป ได้ไปไหม เดี๋ยวเดี๋ยวยัดเข้าไปก่อน เอายัดเข้าไป เออ ตา ตา เอาใครว่า เออเบาๆหน่อยก็ได้ ใส่รองเท้าให้เพิ่นก่อนรองเท้าเพิ่นหลุด ตาเอาซ้ายมาไว้ให้เขาเล่นมั้งดู ฮะรองเท้าเหรอลูก อันนี้ห้องน้ำนะคะ มึงเจ้าวินกล้องข่อยวะ กรุงเทพมหานคร อืมเพิ่น เอ้ยว่าพ่อของเล่นแล้วบัดนี้
เออไอ้ มาดูก่อน
ดูนะคะดูของ ตาทำเหล้าเข่าเลยค่ะพี่น้อง ไอ้ข้างบนได้เอาลงมาวะพ่อ ไอ้เตียงสองอันได้เอาลงมาไหม โอเค เขาว่าให้เห็นนี่เด็กหน่อย ดูนะคะ ดูตาทำนะคะ นู่น ไม่งี้หนูวานเฮ็ดคือเฮ็ดน้อยแท้สิพอเข่าติพะนะ พี่น้องเอ้ยเอาเข่ามาบ่ทันได้เครื่องห้องอยู่ อันนี้เป็นห้องเก็บของนะคะ ห้องนี่แหละที่ที่มาเฮ็ดกัน เล่าเขาค่ะพี่น้อง อืมเขาเข้ามาดูแล้ว มีคนเข้ามาดูแล้ว ไปเช็คดูสิคะ ไปเช็คดูสิคะ เฮ็ด นี่ตาทำเองนะคะ อันนี้เพิ่นว่ามันมันอันนั้นเพิ่นสิเฮ็ดเป็น เอาตะไคร่มาใส่ ตะไคร่มาใส่ ให้จะคิดเมตตา บัวใหญ่ฝนตกจ้าพนาแมงนี่ พ่อเพิ่นนั่น ไลน์มาพอดี วันนี้วันนี้ตาจะทำกุญแจล็อกนะคะ <coughs> อืม เฮ้ยได้ฟ้อนนะ อ๋อตาเขาฟ้อนโอ้ฟ้อนเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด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  อืมถือเออวันทูคุณนี้เพิ่นคำไม่ชุกมือนี่ วันทู เข้าห้องนี้ดูหน่อยสิเนี่ยตาเก็บของ สิบล้อหน้าตาย ไม่สบาย เอ้า <laughs> ประตูเพิ่นเฮ็ดสองอันแล้วเพิ่นคือมันสิเงือกออกได้ทั้งสอง บาน นี่ อันนี้มุ้งออกมาค่ะนี่ นี่มุงออกมาตรงนี้คือเป็นห้องเก็บของ จะเอาของมาเก็บไว้ ฮะ เออเปิดไปทั้งชุดได้เลยค่ะนี่ อันนั้นเป็นห้องข้าวนั่นเป็นห้องน้ำนะคะ ดูดิดูตาดิ นู่นเบื้องสางไงพุ่น เนี่ยยังไม่เสร็จนะคะกำลังทำ แล้วจะเอาของข้างบนบ้านลงมาเก็บในนี้ให้หมด เอาเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นส่วนเลย ว้าวนะ ไม่ก็ไม่เฮาซื้อเล็กเอา หลังสั่งหลังข้าว
จะรอไปสามหมื่น
สามหมื่นละนี่
ไม่ไม่แพง
สร้างไงสร้าง นี่สร้างจะเบิ้งเอานั่นนั่น เพิ่น ของตาเนี่ยเขาเล่นเป็นได้เบิดทุกแนวเนี่ยคนผู้นี้
มันจะใช้ แล้วเกียร์หมูไปไหนไปไปเล่นทราย
อ๋ออันนั้นเต้นนะพ่อนั้น เออนั่นเต้นสีแดง
โอ้ยโอ้ยนี่หรอ
ดูทุกวันเลย หลงรักขอบคุณค่ะ
พี่ขวัญไงตอนสายออกมามาเลย
คุณยายน้องเต้าแฝดจ้า
ตักไปกันเลย
ไปเล่นทรายลูกไปไปเล่นทรายเลยเอาเอาของโนโน่มานะเอาของตาไว้นี่แหละ ตายังทำไม่เสร็จเลย อืม ไปยายยายไปเล่นทรายก่อนนะนี่เอาแก้วน้ำไปเล่นเลยไป นี่เอาแก้วไปตักทรายไป แก้วไปตักทรายเด้อไป นู่น เออ